มาดูความน่ารักของฝาแฝดคู่นี้กันบ้างที่หลาย ๆ คนก็เป็นแฟนคลับ FC ใช่ป่ะ
ดิฉันด้วย
พี่ทีพี่พี
<laughs> อืม
บางทีฝันเรียกสลับกันมั่วตัวไปหมด ไม่รู้ใครชื่ออะไร
<laughs> แต่เราจำได้แล้ว <laughs> ดูจนจำได้
แต่ว่าเขาจะมีความเอกลักษณ์ของเขาแหละนะคะ
ใช่
ความน่ารักเนี่ยจะเป็นอยู่ที่น้องธีร์เนี่ยนะคะ เรื่องโฮเนี่ยคราวนี้ค่ะกลัวคนสวย ปกติเนี่ยเวลาเราเจอแบบเด็กๆเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเราจะชอบแซวว่าเจอพี่คนสวยเด็กจะชอบยิ้มให้ชอบวิ่งเข้ามาเล่นด้วย
ใช่ เข้าหาเลยแหละ
แต่น้องธีร์กลัวค่ะคุณผู้ชมไปดูซิว่ากลัวใครนะคะ คราวนี้ค่ะไปออกที่แม่แอฟทักษอรไงคือจะมาเล่นด้วย แม่แอฟก็เดินมายิ้มหวานหวานมาเลย ทีร้องไห้อยู่บนอกคุณพ่อเราดิ้นมากๆนะคะ คุณพ่อออยเนี่ยคุณพ่อออยสิ
คุณแม่ออย <laughs> เคยพูด
คุณพ่อบีม คุณพ่อบีมบอกว่าโตมาอย่าเสียใจนะ
ใช่ เดี๋ยวมาดู อ้าวโถไม่น่าเลยเรา ไม่น่าเล่นตัวเลยตอนนั้น
ไม่น่าเลย นี่ฉันกลัวนี่ฉันกลัวแม่คนนี้หรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คือแม่พ่อบีมเขาก็แบบมีแซวๆอะไรอย่างเงี้ยว่าโตมาเนี่ยจะเสียใจนะ ถ้าเกิดว่าดิ้นขนาดนี้นะคะ ก็ครอบครัวนี้เนี่ยเขาไปออกสามแซบเนาะเขาก็ไปเจอพิธีกรนะคะ ครั้งนี้เนี่ยนะคะพิธีครับนี่นะแอปเองครับ ทางด้านรายการของเขาเนี่ยเขาก็ออกมาบอกนะคะแท็กสามแซบว่าทำไมพิธีกลัวล่ะครับพ่อบีมก็เลยบอกว่าโอเคลูกโอเคลูกหนูจะเสียใจโตขึ้นหนูจะเสียใจ พ่อก็ได้แต่ปลอบลูกแบบนี้ เอามาดูคลิปหน่อย บางคนเห็นดูสิหน้าโยเย่แบบว่า คือไม่เอาจริงๆอ่ะจริง ๆ อาจจะงองแงอย่างอื่นก็ได
จ้ริงๆอาจจะอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าแม่แอฟอาจจะเดินมาพอดีอะไรแบบนี้
จังหวะมันเลยโบ๊ะบะไป <laughs> อืม
เป็นหวานเลยโบบาก็เลยมีการแซวไงนะแล้วพ่อบีมก็พูดซะแบบแซวซะน่ารักเลยนะคะ ว่าโตไปจะเสียใจนี่ น่ารักมาก นี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูใหม่ ไม่ <laughs> เอาอ่ะ เราขึ้นหนูจะเสียใจ
แม่แอปนี่หดมือเข้าไม่ทันเลยทีเดียวตกใจ
ดิ้นแอนแล้วเด็กเวลาลองชอบดิ้นแอนเนาะเคยเจอเหมือนกันเวลาอุ้มแล้วแบบเราไม่ไหวอะพี่เอ
อืม ใช่ เขาเอนตัวออกค่ะ
โอ้น้องชอบดีดอะ
ใช่
ฝันก็เลยต้องระวัง แต่อันเนี้ยน่ารักมากๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ตอนอารมณ์พี่พีเล่นหรือเปล่า
อืม
ไม่แน่อาจจะมีแบบคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ก็มาฝากกันค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อก็น่ารักเพราะครอบครัวนี้เนี่ย
น่ารักมาก
หลายๆคนก็ชื่นชมในการเลี้ยงลูก
จริง อันนี้เจ๋งมาก อันนี้ยอมรับเลยจริง
พี่เอชอบช็อตไหนมันจะมีหลายคลิปสั้นๆ
ๆชอบช็อต ร้องได้
คุณผู้ชมงงมาก
เอาร้องได้
งงนะ
แล้วเหมือนกดสวิตช์เหมือนดีดนิ้ว บอกตอนบอกให้หยุด ก็หยุด
ฮึบ
แล้วฟัง แล้วเดินตาม แล้วเข้ามุม เข้ามุมปุ๊บ แม่ออยบอกร้องได้
ก็ลอง
ก็ร้องออกมาระเบิดอารมณ์เต็มที่
คือเขาอะ
แล้วมี limit ของตัวเองชอบตรงนี้
เนี่ยเขาเป็นเด็กหรือบางทีเฮ้ยบางทีเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่คือเขา
อืม
งองแงเอาแต่ใจเหมือนเด็กแต่เขาเข้าใจคำพูดของแม่ออยกับพ่อบีมเหมือนผู้ใหญ่
ใช่
อย่างแบบอันเนี้ยเขาร้องไห้งองแงอะไรสักอย่างแล้วดิ้นดิ้นอยู่แล้วแม่ออยบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันแบบมันกวนคนอื่นเขาแล้ว
อืม ไม่ได้
อยากร้องต่อไหมนางตอบว่าอยาก
ต้องไปอยู่ใน ต้องอยู่ในมุมของตัวเองที่ไม่รบกวนคนอื่น
นางตอบว่าอยาก เออแล้วพอตอบว่าอยากแบบตามแม่มาตามจ้ะ
อืม
งงมากนะคะ
แล้วพอบอกให้ร้องร้องได้ร้อง
เออ
ร้องเสร็จระเบิดอารมณ์ของตัวเองเสร็จมาแล้วออกมารายงานว่าเสร็จแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> แล้ว
โอ้เนี่ยอันเนี้ยโตมาน่าจะแบบจัดการตัวเองได้เหมือนเวลาเรารู้สึกไม่โอเคกับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บ
เขาจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ดีอืม
ไว้ ไปกรีดที่บ้านเนาะ เออดีมากเลยค่ะการเลี้ยงลูกของครอบครัวนี้ไปติดตามกันได้นะคะก็จะมีเพจหลักๆของพ่อบีมแม่ออยเนาะแล้วก็เพจอื่นๆที่อาจจะแบบตัดมาเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็
ใช่ เพราะว่าเขาจะไลฟ์ช่วงเวลาไลฟ์เนี่ยมันก็จะ
มันยาว
ยาวก็จะมีการตัดออกมาให้ดูกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวที่แน่ๆเดี๋ยวรอดูว่าจะมีน้องแฝดอ่ะอีกคู่หนึ่งที่อยู่ในท้องอ่ะ
เป็นชายหญิงอะ
ชายหญิงอ่ะ
ตอนแรกลุ้นอยากให้เป็นหญิงหญิงอะแต่ไม่เป็นไร
แต่อันเนี้ยเขาก็เปิดใจว่าเขาไม่ได้เลือกเพศแต่เขาเลือกตัวอ่อนที่แข็งแรงที่สุด
อะ อืมอืม
ก็เลือกมาก็ปรากฏว่าได้ชายหญิงก็น่ารักดีนะ
ค่ะ
สามพี่ชายสามคนแล้วก็น้องสาวคนเล็กก็คงจะน่ารักดี
เออ ไม่แน่ไม่แน่นะคะอ่ะติดตามกันไปค่ะนะติดตามจะได้มีกำลังใจกันเนาะน้องๆดูความแบบพัฒนาการของเด็กๆเผื่อบางบ้านจะได้เอามาปรับใช้กับบ้านตัวเองบ้าง
อืม เอออันเนี้ยจริงอันเนี้ยจริงเราเชื่อว่าเทคนิคหลายๆเทคนิคที่พ่อบีมกับแม่ออยเลี้ยงน้องทีน้องพีอ่ะหลายบ้านหยิบไปใช้ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ